พี่เต้ครับ
ครับนะ
What kind of show did you bring me to see here?
เอาแล้วพามาดูโชว์แบบไหน
พามาดูโชว์แบบไหนเนี่ย
ก็เป็นการแสดงแบบที่ใครๆที่เขามาก็ต้องดูครับที่เนี่ย
โอ้โห มีล่ามโซ่นะครับ chains and stuff เนี่ยนะครับ
มีครับ มี
มีวิปด้วยไหมครับ มีแส้ด้วยเปล่า
น่าต้องมาครับ
แล้วมีอะไรครับ มีอะไรอีกฮะ
นี่มีตัวประหลาดอยู่หนึ่งตัวด้วย
โอ้โห พี่เต้ครับ คือผมเนี่ยอยากจะมาดูเขาเรียกว่าแบบโคโยตี้แบบไทยแลนด์ก็ได้มันไม่ใช่แบบโคโยตี้ฝรั่งที่แบบเป็นแบบ night safari มาดูสัตว์อะไรแบบนี้
นะนี่ไม่ใช่ตัวธรรมดานะนี่มันเป็นนะดูซะก่อนมันหายากนะ
It's a rare animal มันเป็นสัตว์ที่หายาก แล้วมันเป็นยังไง หรือมันเป็น extinct หรือเปล่า
มันเข้าข่าย endangered เลย endangered คือใกล้สูญพันธุ์และอีกแป๊บหนึ่งอาจจะ extinct คือสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้
โอ้แต่ตอนนี้มัน stink มากเลยนะครับพี่เต้
<laughs> จะมีกลิ่นนิดหน่อย
นะครับผมไม่อาบน้ำในตัวเนี้ย
นี่ เงื่อนไขเขาบอกว่าหนึ่งเลยนะอย่าโดนแดด keep it away from sunlight โดนแดดแล้วตายสองอย่าโดนน้ำ
โอเค โอ้ โอ้ยนะครับผมก็ต้องเหมือนกับ keep it out of water ใช่ไหม
และห้ามให้มันกินอะไรหลังเที่ยงคืน no food after midnight ไม่งั้นมันจะกลายร่าง
ฟังดูแล้วนะครับ มันเป็นแวมไพร์เป็นผีดิบหรือเปล่า
มันเป็น Gremlin ไงนะ
อ๋อ มันเป็น Gremlin นั่นเองนะครับ
เออ ใช่วะ
พี่เต้ครับ
ครับนะ
หนังใน MONO29 เราไม่ได้เอาภาพยนตร์เก่ายุคสมัยยุคหนัง 80 มาโชว์หรอครับพี่เต้
อะไรอ๋อนี่สมัยเราเด็กๆเลยใช่ไหม
เอ อมัน the Gremlin from the 80s or from the 90s นั่นเองนะครับ
โอเค ผมผิดเองแต่บอกเลยครับคุณผู้ชมครับไอเนี่ยมันเป็นปีศาจกังฟู
ฮะ
มันเป็นปีศาจกังฟู
ปีศาจกังฟู โอ้โหครับชมมาอย่างนี้นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Kung Fu Monster
Kung Fu Monster
อันนี้ก็นะครับ มันเป็น Kung Fu Monster but it looks like a Kung Fu stuffed toy
น้าไม่รู้อะไร
เป็นพวกของเล่นยัดนุ่นนะครับพี่เต้
น้าไม่รู้อะไรถึงเวลาถ้ามันโกรธขึ้นมาแล้วโอ้โหกล้ามเกิมมานี่เขี้ยวขวาตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยนั่นมันฮอกนะพี่เต้คนละเรื่องแล้ว
มันคอนเซปต์คล้ายๆกันคือโกรธเมื่อไหร่แล้วตัวมันจะใหญ่ในความสัมพันธ์นะครับใน relationship ใดๆนะครับใน friendship มิตรภาพอะไรใดๆก็ตามแต่นะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี interest เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันอยู่ดีมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวอาจจะทำให้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเช่นเดียวกับกรณีนี้และเพื่อนที่ไปหักหลังเพื่อนก็เลยอธิบายทั้งหมดนี้ไปว่าที่ฉันทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรนะเขาก็ทำทั้งนั้นความมีอยู่ว่า
อ๋อ
ลองดูเรื่องที่พวกเจ้าทำสิ ข้าก็แค่หาทางเอาตัวรอด แล้วข้าผิดตรงไหนกันเล่า
Look at what you've all done. I just tried to find a way out for myself. What's wrong with that? แม่นะครับ Look at what you've all done นะครับผมนะฮะ do did done นะครับผมนะฮะแต่ไม่ต้องไปแปลหรอกครับ คือส่วนมากเราจะเห็นนะครับ What have I done? ฉันทำอะไรลงไป What have you done? นี่แกทำอะไรลงไป ใช่ไหมครับ แต่ที่ Look at what you've all done ดูซิว่าพวกแกทั้งหมดเนี่ยได้ทำอะไรลงไปบ้าง
ใช่นะ ถูก
นะครับหลังจากนั้นก็บอกว่าอะไร I just tried to find a way out for myself.
ผมก็แค่พยายามเนี่ยนะครับ ที่จะหาทางออกให้กับตัวเอง
หาทางรอดให้ตัวเองเป็นเรื่องปกติโอ้นี่คนหรือลอดช่องวะเนี่ยนะ
นั่นนะครับ แล้วอยากจะบอกกับคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะ ed อยู่ข้างหลังนั่นนะครับก็ไม่ต้องไปใส่
ครับ
s ทุกอันนะครับ แค่ผิดกระดิษเท่านั้นไม่ใช่ไปบอก I try it try it ไม่ต้องนะฮะ
Tried
I tried นะฮะ แล้วสุดท้ายนะครับ what's wrong with that นะครับ มีอะไรผิดกับเรื่องนี้
มันประหลาดตรงไหนใครก็ทำกัน
ส่วนที่จริง what's wrong แปลว่ามีอะไรผิดแต่ what's wrong ก็คือทำไมมันเป็นอะไรเรื่องนี้มันเป็นยังไง what's wrong with that ก็คือมันผิดด้วยเหรอถ้าจะทำแบบนี้นั่นเองนะครับ
นะแต่บางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลประโยชน์เข้ามาแต่สามารถที่จะรวบรวมพลพรรคทุกคนและได้ประโยชน์จากสิ่งที่เข้ามาเป็นทรัพยากรที่เราแบ่งปันส่วนกันได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีและรักษามิตรภาพไว้ได้อันนี้ฝากเป็นข้อคิดนะครับ
แต่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็มาดูภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆจากภาพยนตร์จีนก็ได้นะ
ใช่
ในรายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของไอ้เจ้าเจ้าไฉนะผมว่านะเราใช้วิธีชิงจับตัวมาก่อนเลยดีกว่านี่เลย
อ๋อเพราะตอนนี้มีแต่คนจะแย่งตัวมันทั้งนั้นเลยครับ Everyone is fighting for it นะฮะ
ถูกต้องเลย
fighting for แปลว่าแย่งที่จะเอาสู้กันเพื่อจะเอาสิ่งนี้ให้ได้
แย่งชิงมาเลยมาได้เวลาเนี่ย
นะครับผมได้ครับ
ทำตัวเป็นโปเกมอนนะลูกนะจับมาเลยนี่มาเลย
พี่แด้พี่แด้โอ้โห
อ่ะ อุ้ย
คุณเอเซฟ
อุ้ย จับตัวประหลาดผิดตัว สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com